โย โอโอโอ เย่สวัสดีครับทุกคน ทำไมคนติดตามเหลือ 67 คนน่ะ ตอนนั้นเหลือ 68 อยู่เลย แต่ผมจะให้ดู อันนี้คือโทรศัพท์ของผม มีสามารถเลี้ยวได้ มินิสามมิติ แอปก็คือแอปนี้นะครับ ขอเปิดไฟให้ทุกคน นี่ โคตรเท่เลย เลื่อนเข้าไป ผมใช้แอปนี่นะครับ ให้เรากด เอ้า กดไป และให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ปิดนะครับ โอเค ให้สต็อปนะครับ และให้เรากดไป แล้วก็พิมพ์คำว่า TVD ให้เรากดมาที่แอปตรงนี้นะ กดเข้าไป พอเราโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบเปิดนะครับ นี่นะครับ สามารถทำแบบนี้ไม่จะได้ไหม ก็กดเข้าไป ผมเลือกรูปภาพอันนี้นะครับ แล้วผมเปลี่ยนหน้าเป็นอันนี้ด้วย นี่นะครับที่แอปที่ผมจะมาแล้วครับ ทำไมกดติดตามดู โอ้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  เท่ไหมครับ ขอเสียงตบมือหนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมต่อ EP 3เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วกันเพราะวันพรุ่งนี้หยุดวันชดเชย โอ้โอ้สีเป็นไม้กางเขน เออมันที่ปอ